สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ
เอาอะไร
วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ วันนี้ นะคะมีควานสำรองนะคะ
ตกมันนะครับพี่บินความพี่บินต้องมาช่วย
ส่งตรงมาจากบ้านภูดิน
ตกทั้งสามเลยทั้งที่มันโต้
นี่นะคะ
ยังเหลือเชือกพี่เบน
ไม่ตกปีนี้
พี่เบนซ์ไม่ตกบกพี่เบนซ์แล้ว
ไม่ได้บอกพี่ เพราะพี่เป็นวัดป่าทุกวัน
วันนี้พี่ ควานต้ามาช่วยนะคะทำความสะอาด
ยาวๆด้วย
ที่นอนให้พี่เป๊ปซี่
ยาลองอ้อเป็นศัตรู
ไง
ใช่แค่พุทธใช่เฮ้ยใช่เลย ดูดุงเฮ้ยจันดูดุงที่กำลัง เยอะดิ
เก่งพอเต้
หมอ
อีอ่ะเนี่ยเอา
หมอนี่ช่วยลุด ติดแต่นาดินลุดอยู่สู มอเตอร์ไซค์ที่อ๋อ ข้อมือข้างในกับ
มาทำไมเยอะ นักเรียนอย่างฉันก็เฮ้ยนะ
เรียนพักคำเลย ก็จบไปเนอะ ดึงตัวงานก่อนแน่ เรียนพิเศษพักคำ
งานเดินห้อยชุมวันงานเดิน
เอาละตีโบะเลยใช่ไหม
กำลัง เอา
สบายก็ร้อนเอาเซอร์ตูอ่อนนอนอาเจจูนวดจูอันนี้
กำลัง เอา หันดูเนี่ย
โอ้ยดู
เอาไว้ น้องหันเนี่ยก็คือจะนุ่มแล้วบ้านเลย
ฮะ โอเคตับกระเดื่องเลย
บอกว่าสักวันหกเดือนนะ
พอขี้ลื้อ
มัดยังเกลือเลย
ๆฮะ
ลึกนะ
พอขี้ตับกระเดื่องอยู่เลยโอ้หมด
อยากจะงั่งเลยอ่ะ
ไอ้วานฝึกอย่างที่เราก็หันมูดนกตา
ก็ได้เก่งๆกับรองแม่ด้วยกันที่มันเอง
คิดหนักอยู่เลย
ฮะ
อันนี้ส่งตรงมาจากบ้านผู้ดิน
ฮะ
นั่นไอ้มัน
มาถึงบ้านตะกลางนะคะแม่
กัน
เก่งๆโอ้ยไปดินดินเลย
ฟานต้าก็ มาช่วยเก็บ
โอ้ยแม่เคยไปเก่งตอนนั้นไม่ใช่
มูลพี่เป๊ปซี่นะคะ
ดับเรื่องเกินเอาบายบาย
ต้องลองแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตับประจำเองว่ามูไฮโกสมัยรูดื่ม
จู
เรื่องสั่ง
บ้า
ไปเก่งกันนะเป็นคลิกว่างั้นเลย
กลับไปมองเก่งๆนี่มองเสียเพื่อนี่
สองเกี่ยว
ขาสั่นเลยครับผม
ยังมันพวก
ได้ แล้ว ลิงอะทนอมาเจียวนี่โอเค
หน้าที่เนี่ยตัวจัดที่จัดล้อให้มันจะได้
ฮะ
ตัวล้อ
จงจัดล้อ
จัดสมุนล้อที่ประมาณ
แต่ถ้าเราปล่อยเต็มที่ให้ไปจัดด้วยสิแล้วแต่อะไรสักโดอาจารย์เพียงจุก
นี่มันก็ว่าอยู่มันก็ดิ้นอย่างนี้
ฮะ
มันก็ดิ้น
วะ
ตัวไอ้ลูกก็ดิ้นเนาะ
นี่สัตว์ก็อ๋อ ตกกระแตะกูฟังสายที่โด ดอกนี่ขลักเลย
มันอยากเล่าเรื่อง
ฮะ งัดเออเขายิงเกี่ยวอะไรตับกระเดือง ถ้าไปว่าคุณให้เลย ติดจากบาทองมือทองโท ทางท่อโอเลย ลูกใส่ขนาดรถ
มือควานตาเด้อวันนี้เด้อเจ็บมือนั่น
นะคะบอกว่าเจ็บมือนะคะ
เดือตกมันเลยเดือ
พี่เป๊บซี่หายตกมันหรือยังนะขัน
ยังครับ
อย่างโอ้พี่เป๊บซี่ <laughs> พี่เป๊บซี่ยังตกมันอยู่ ดูหุ่นพี่เป๊บซี่
ที่เอาพึ่งครับ
ออกลึงโอ้พี่เป๊บซี่ออกลึงโอ้ลึงเปียกเลยนั่น โอ้พี่เป๊บซี่
อี
พี่เป๊บซี่
เดือเอานิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งก่อน นิ่ง กลางดีๆเอานิ่งเอา บิน บินบินบินสูงบินบิน
ระวังถูกกิ่งไม้ด้วยบินมองกิ่งไม้ด้วยนะ
โอ้ไปโดนลมหัก
ฮะขึ้นไป ติดลมบนไม่ว่าไปเจอกิ่งไม้หรือว่าป้ายเรามองไม่เห็นชนกับกิ่งไม้
ติดลมบนมึงแม่ติดลมบนเลย
ติดลมบนลงยากนะ
เอานิ่ง
ติดลมบนยังเพราะว่า
บิน บินบิน
ตั้งใจแต่บินไม่ได้มองข้างบนกิ่งไม้อยู่ข้างบนไม่มีใบแล้วช่วงนี้มันอะไรเนาะใบไม้ตกหมด
ห้อยห้อย ห้อย มันจะไม่วะอันไม่เชื่อ โอ้เจอห้อยมันเป็นยังไงไม่เอากินเลยห้อยแล้วหลุดเลยแบบนี้เลย หลุดซะอีก นั่นน่ะ ได้ แล้วจะไปมาอีกเนาะ อันนี้ลูกเสือน้อยเนี่ยเนาะเนี่ยเป็นลูกเสือเลย
อ๋อ
ลงต้มบนเนี่ย
เออ
อ๋อต้องไปเอายาบำรุงบ้านผมมาให้
ลงต้มบน
พี่เป๊บซี่ไม่เห็นกระดูกเลยมีแต่เนื้อหนังล้วน
ยาวแล้วแบบนี้
ไงนะพี่พลอยจะสั่งเจอคน
เอาไปชั่งน้ำหนักนะ
โอ้ไปชั่งเครื่องชั่งเขาพัง
เอาชิ้นหนึ่งมุ้งคุณจะบอกชิ้นหนึ่ง ชั่งน้ำหนักแก
เครื่องชั่งพัง3 ปี
ดีแล้ว
เขาช่างได้แล้ว
ฮะ
ประมาณวันที่
ทำไมสองไม้แล้วบ่
12 13เนาะเคยจี
เอา
แล้วก็มาทายว่าใครหนักกว่ากันบ่
เออปลาเป็นดังได้เนี่ย ฮะ ทำไมมุดพื้นเลยบ่ เดี๋ยวฮะไปช่างมัน
ลาลาลากกันดีกว่า
เอา กันคนตาไว้หน่อยกันคนตาไว้หน่อยเร็วเอานี่เอา อ้าวหนูมีง่ายอยู่ฮะ เว้ย ไอ้มาอยู่ไหนคือ แค่นั้นโว้ย
เรา
หมุนเลย หมุน มาละเฮา
อยากติดกู้
อะไรกันทำไม่ได้โบเขาก็มาหาหนูบ่อย้แม่
ไม่ได
เนาะ
ไม่ได้มานานแล้วไปอยู่บนโคกนี้เขาเห็นตัวดำ
จำฟันต้าไม่ได้โบ
เขาว่าไปอยู่บนป่าเขาเผาถ่านดำกว่าเดิมอีกดำไม่ได้
ชมนึกไหมชมนึก จะลองจะอื่น
โอ้ยาวขึ้นเลย
นอนยัง
ช้าง ตัวยาวไม่กลมมันแต่ก่อนยาวยืด
ที่ละ
ยืดเลย ยาวยืด ยืดผมดูผิดสายตาเลยแหละมันยืดขึ้นช้าง ไม่ไหวฟุบฟับฟุบฟับไม่ไหว
ยังไงวะฮะลงไหม
เราไปที่รถ
ไอ้เว้ยว่างเลยแหละ
ฮะ กัดโมไว้โอ้
แต่ว่าอาจจะชื่อนะเราว่าจะชื่อ
ถ้าสู้พืชมานี่นะกัดโมไว้มันยืด
น้องมันจะมีอ้อยให้กินเด้อนี่อ้อยเด้อตะกร้าใส่ตะกร้ายังมีเลยอ้อย
ตะกร้าละ50
อ้อยอ้อยไหมลูก
<laughs> เอาบำรุงเยอะ
เอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่แบกบ้านพี่หนุ่มมา3 4 5 มัดนะ
มาละ นี่ไงอ้อยอยู่เต็มตะกร้าอยู่เลย
ไม่ใช่อันนั้นอ้อยคั้นน้ำอย่างหวานเลยนะ
นี่ก็ค่อยอ้อยทาน้ำเหมือนกันนี่
ไม่บอกผมผมจะใส่รถมาให้เมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์แบก
มาละมา
ๆอืม
ขอดูนะ กรอบด้วยไอ้เนี่ย
ฮะ
โอ๊ย
กรอบ
ทำไมไม่บอกผม ผมจะแบกตรงบ้านพี่หนุ่มนะ อ้อยคั้นน้ำด้วยเขามาเยอะเลยเนาะ
นะตกมันนะนี่ไม่ควายยัง อันนั้นไล่อ้อยเลยหนูอ้อยยังลง เอาอ้อยไล่เขา
มีกัดมอแกนเออหมูเนาะ
โอ้ครอบครัวเขามีความสุข มดขึ้นเสาบ้านไปถ่ายดู
มันกรอบ
หวานแรงตอนนี้
ยืนไม่ได้เลยมดกัดนะคะแม่แม่มดเต็มแถว
เอาไหมพี่เบนซ์กินอ้อยสักกำไหม
โอ้พี่เบนกินทุกวัน
นี้
รักกันก็ผิด ผิดกันก็ผิดจะเอายังไงเนาะควันตา
ไม่ใช่ช่วงนี้หวานทุกวันนี้เพราะว่าอะไรเข้าหน้าแรงนะเขาเริ่มตัดอ้อยนะ
อย่า อย่าวานออกสื่อเยอะ
หวานก็คือเนาะ ความรัก
นี่อ้อยอ้อยหวานเหี่ยว
โอ้อ้อยยังหวานเลยเห็นไหม
ก็
คุณระวังเจออ้อยอันนี้นะแก้เบาหวานเห็นไหมอ้อยดำน่ะ
นะคะคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋า ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ที่ช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ
จ้องเรือบ่ดิ
จ้องเรือไปจ้อง
สวัสดีค่ะ